หากราคาเกมคอนโซลมันแพงจะหนีไปทางไหนดี สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพูดคุยในแบบฉบับของ aconztv กันอีกเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนอื่นผมเองก็ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าตัวคลิปนี้ผมทำการบันทึกล่วงหน้าไว้นะครับ เพราะผมเองก็คงจะอยู่ที่ประเทศไต้หวันแล้วนะครับกับตัวงาน Computex ถ้าเพื่อนๆได้ดูตัวคลิปนี้นะครับยังไงผมเองก็จะเอาตัวบรรยากาศต่างๆ ในแง่มุมของทางด้านวงการวิดีโอเกม มาพูดคุยในแบบฉบับของ aconztv อย่างแน่นอนนะครับและก็ต้องขอขอบคุณทาง Cooler Master ประเทศไทยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับโอเคครับมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับว่าเมื่อราคาเกมคอนโซลนะครับเริ่มที่จะมีการขยับราคาขึ้นบ้างไหมอันนี้ก็ยังบอกไม่ได้นะครับเพราะว่าเพื่อนๆก็คงจะเห็นสื่อต่างๆนะครับเริ่มที่จะมีการสัมภาษณ์หรือราวผู้บริหารนะครับยักษ์ใหญ่ต่างๆ ก็เริ่มที่มาพูดว่าราคาเกมในปัจจุบันนี้ มันก็เป็นราคาที่ไม่ได้สูงมากนะแต่สำหรับพี่น้องเกมเมอร์กับประเทศที่โอ้โหแบบประเทศไทยของเราที่ค่าครองชีพหรือว่าค่าแรงนะครับรายได้ขั้นต่ำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกับประเทศที่เขาพัฒนาแล้วใช่ไหมครับอืมก็อาจจะรู้สึกกระกระจุกจุกจุกออกบ้างนะครับถ้าหากจะมีการปรับราคาขึ้น ซึ่งบางคนก็อาจจะเตรียมความพร้อมไปแล้วว่าอ่ะถ้าปรับยังไงก็ยังคงสนับสนุนเหมือนเดิมแหละไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าบางคนบอกว่าโอ้โหมันไม่ไหวจริงๆ ก็อาจจะต้องหาลู่ทางนะครับในการ ใช้วิธี เล่นแร่แปรธาตุอื่นๆนะครับผมก็เชื่อว่าพี่น้องเกมเมอร์เองก็คงจะมีช่องทางในการปรับตัวอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อแผ่นมือสองนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ระบบของตัว Family นะครับหรือเป็นการแชร์ตัว Account หรือว่า ไอ ดี ที่ทางระบบแต่ระบบนั้นเขาก็มีมาให้ใช่ครับใช่ไหมครับมันก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายในการซื้อซอฟต์แวร์นั้นดูลดลดลดหลั่นต่ำลงไปนะครับแต่อย่างที่เราประเมินกันเอาไว้ใช่ไหมครับว่าถ้าหากมันมีการปรับราคาขึ้นอีกนะครับโดยเฉพาะตัวเกมระดับที่เป็น A แต่ต้องบอกเพื่อนๆนะว่ามันไม่ใช่เป็นทุกเกมที่จะมีราคาที่กระโดดขึ้นไปอีกประมาณ สิบ ดอลลาร์หรือว่า ห้า ดอลลาร์นะครับแต่ถ้ามันมีการปรับขึ้นมาก็เรียกว่าตัวเกมนั้นก็จะทะลุในราคาระดับ สองพันห้าร้อย บาท ไทยอย่างแน่นอนนะครับอ่าแต่ถ้ามันถึง เวลานั้นจริงๆนะครับผมก็ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าในวันนี้นะครับรูปแบบของการเล่นเกมมันก็มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยที่จะทำให้ทางเลือกของพี่น้องเกมเมอร์นั้นเข้าถึงตัวซอฟต์แวร์ของตัวเกมนั้นๆได้ในราคาที่ย่อมเยาได้มากกว่าในทางฝั่งคอนโซลเหมือนกัน แล้วก็ได้ประสบการณ์ในการเล่นเกมก็ไม่แพ้บนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลเหมือนกันนะครับอย่างเช่นตัวบริการล่าสุดที่ผมเองเพิ่งพูดไปกับตัว GeForce Now นะครับที่กำลังจะเปิดตัว Beta Test ให้ทุกคนได้เข้าไปทดลองเล่นกันเป็นเวลาหนึ่งเดือน ก็เข้าไปทำการลงทะเบียน Register กันไว้ได้นะครับหรือนะครับกับตัวเกมล่าสุดที่ชื่อว่าเกม Doom the Dark Ages นะครับที่คนที่ซื้อตัวเกมแบบชนิดแผ่นมา ก็ต้องบอกว่าซื้อในราคาระดับแบบน้องๆ สองพัน บาทใช่ไหมครับ ซื้อมาแล้วนะครับ รู้สึกจุกไหมก็จุกๆนะครับเพราะราคาของตัวเกมก็มีราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงกว่าตัวเกมอื่นๆในระดับหนึ่งนะครับประมาณ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอ่าตีเอาไว้นะครับแล้วก็ มาในวันนี้มันก็มีทางเลือกที่เพื่อนๆจะเข้าถึงตัวเกม Doom the Dark Ages ตัวนี้ได้ในราคาที่ย่อมเยานะครับก็อย่างเช่นที่ผมกำลังเปิดอยู่ข้างหลังเลยนะครับที่กระพริบกระพริบอยู่ด้านหลังนี่แหละนะครับนั่นก็คือตัวระบบของ Gamepass ของทางฝั่ง Microsoft นั่นเองนะครับแต่มันก็เป็นที่น่าเสียดายที่ตัวระบบ Gamepass ตัวนี้นะครับในทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลนั้นมีเพียงหนึ่งเดียวที่จะสามารถเข้าถึงตัวบริการนี้ได้นะครับนั่นก็คือตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series เพียงเท่านั้นนะครับไม่ได้มีอยู่บนตัว PlayStation ห้า หรือว่าจะเป็นทาง Nintendo Switch นะครับเพราะว่าราคาค่าบริการของตัว Gamepass หรือตัวระบบ Subscription แบบรายเดือนเนี่ยก็เหมือนกับตัว PlayStation Plus นั่นแหละนะครับที่มันมีค่าบริการรายเดือนค่อนข้างที่จะถูกมากและก็มีตัวเกมนี้ list เข้าไปอยู่ในการเล่นแบบ Day one เลยนะเพื่อนๆวันที่วางจำหน่ายวันแรกนะครับก็คือตัวเกมนี้โดน list เข้าไปเลยนะครับแล้วก็มีค่าบริการที่ถูกมากถ้าเอาไปในทางฝั่ง พี ซี นะครับที่ผมเปิดอยู่ด้านหลังเนี่ยเป็นของทางฝั่ง พี ซี นะครับก็เสียค่าบริการรายเดือนตกเฉลี่ยเดือนละร้อยนิดๆนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับต่อหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็ไม่ได้มีเฉพาะแค่ตัวเกม Doom the Dark Ages ตัวนี้เพียงเกมเดียวเท่านั้นนะครับจะมีตัวเกมใหม่ๆที่ list เข้ามาในแต่ละเดือนเนี่ยทุกๆเดือนนะครับและตัวเกมเก่าๆที่ยังอยู่ในตัวระบบอีกนะครับโอ้โหเรียกว่ามันคุ้มไหม ในราคาร้อยกว่าบาท นะครับก็ได้เล่นตัวเกมนี้แล้วแต่เพื่อนๆก็บอกว่าโอ้ร้อยกว่าบาทเนี่ยมันเป็นตัวเกมที่เหมือนกับเป็นการเช่าใช่ไหมครับอ่ามันก็ใช่นะครับแต่อย่าลืมว่าบางเกมนั้นก็เป็นตัวเกมที่อยู่ในเครือของ Microsoft การที่จะโดนถอดออกจาก list ของตัว GamePass เนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะมีเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างต่ำอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าคนไหนบอกว่าอุ้ยเล่นแล้ว เกิดชอบขึ้นมานะครับก็ค่อยไปจัดนะครับในตัวเต็มก็ได้เหมือนกันนะครับก็ได้เหมือนกันไม่ได้เสียหายเพราะว่าราคาที่เราเล่นน่ะ ในแต่ละเดือนเนี่ยมันเพียงแค่ร้อยกว่าบาทเองนะครับกับตัวเกมนี้ นะครับอันนี้แหละนะครับมาในวันนี้ที่มันเริ่มจะเห็นความแตกต่างมากขึ้นและก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับกับในตัวระบบแพลตฟอร์มที่เริ่มที่จะสร้างความคุ้มค่าให้กับพี่น้องเกมเมอร์ในเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายของตัวซอฟต์แวร์นะครับก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับใครที่ยังไม่รู้จักตัวระบบ GamePass นะครับก็ลองเข้าไปศึกษาข้อมูลหรือว่าดูตัวคลิปต่างๆนะครับที่ทางช่อง aconztv เคยพูดไว้ก่อนก่อนๆนะครับแต่มาในวันนี้เริ่มที่จะเห็นตัวเกมต่างๆน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆแทบจะทุกเดือนนะครับกับตัวบริการตัวนี้นะครับดีไม่ดีเพื่อนๆเองอาจจะงานงอกนะครับก็คือซื้อเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series มาเพิ่มอีกหนึ่งเครื่องก็ได้เหมือนกันนะครับกับการที่จะช่วยประหยัดในเรื่องของตัวค่าซอฟต์แวร์นะครับและนี่แหละก็เป็นตัวข้อมูลที่เอามาฝากเพื่อนๆนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีมุมมองนะครับแตกต่างจากนี้หรือคิดเห็นเหมือนกับผมก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะได้ในตัวคอมเมนต์ของตัวคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ